สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งของแปลกนะครับแมงมุมยักษ์นะครับ นี่ครับผม
คนที่กว้างๆ
หูบึ้งครับ นี่นะครับหูบึ้ง นะครับ เดี๋ยวสิลองขุดเบิ่งครับ นี่ถือจังซี่เลยถืออย่างนี้เลย ไม่บัง ถือนี่เอามือใส่ไปนี่ บึ้งสัตว์ประหลาดครับ รูบึ้งรูบึ้ง เห็นด้วย
เห็นคนนะ
โอ้รูบักใหญ่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เห็นไปตัวดำๆ
เห็นแล้วครับ โอ้ยยุง ครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นบ่ครับบึ้งครับ
คือบ่มันขึ้นมา
นี่แหละครับนี่แหละครับ
ปล่อยมันโหลด
นี่แหละครับบึ้งครับพี่น้อง
เอาเสียมออก ให้มันไต่ขึ้นมา
จับ นี่ครับ
เออ จับออกมาเป็นแผ่น
นี่แหละครับพี่น้องครับ ตัวบึ้งครับ
เอามันไต่เป็นแผ่น
นี่ครับแมงมุมยักษ์ครับบึ้ง นะครับผู้ใดบ่เคยเห็นบึ้งครับ ก็ได้เห็นมื้อนี้เนาะ นะครับ ตัวบึ้งครับ อยู่บ่เลิกนะครับพี่น้อง เขาว่าย่างแซ่บป่นแซ่บครับ บึ้งบึ้ง นะครับ แมงมุมยักษ์ครับ เป็นตะเลี่ยงอยู่เนาะ <laughs> โอ้ยุ่งกะหลายครับ
เห็นเด้อ บ่ค่อยเห็นเด้
นี่แหละครับตัวบึ้งนะครับเด้อ เบิ่งเอานะครับ โอ้เขี้ยวเขานี่ก็สุดยอดเลยครับ นี่นะครับเขี้ยวเขานี่ สุดยอดเลย คันได้ต่อยนี่ก็สุดยอดกันครับ ว่า ย่างก็แซ่บเนาะ ย่างก็แซ่บ
กินคนมันนี่เขา
นี่ครับส่วนนี้แหละครับแซ่บที่สุดเลย นะครับ แมงมุม บึ้งหรือแมงบุม นะครับ แมงมุมยักษ์ กะ เดี๋ยวเสียวไปปล่อยนะครับ เดี๋ยวเสียวมันปล่อยนะครับ
ปล่อยคืนธรรมชาติ
ครับ เดี๋ยวเสียวไปปล่อยขึ้นนะครับ
ไว้เห็นมัน
ก็เอามาให้เบิ่งซื่อ นะครับว่า บึ้งนะครับเป็นตัวจังใด นะครับบ่ค่อยเห็นกันแล้วนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วเนาะครับ ลูกอีสานหาอยู่หากินนะครับลูกอีสาน Channel นะครับจังใดก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามในครั้งนี้ นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้แน่ นะครับเด้อ เอาเป็นว่าเอาไว้ส่ำนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอส่ำนี้ครับสวัสดีครับ ปล่อยไปก่อนครับ
ปล่อยมันให้แล้วมันไปเฮ็ดของมันเอง
เอาไป ครับมันทำท่าตายครับ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ